เวสสันดรชาติยกมาให้ฟังครั้งอดีตทั้งชีวิตทรงบำเพ็ญทานครั้งยิ่งใหญ่ทรงบริจาคมหาทานสละให้ให้ผู้อื่นได้หมดกระทั่งลูกและภรรยาบริจาคของพระองค์เปรียบเหมือนหม้อที่คว่ำเพื่อให้น้ำไหลทุกหยด หมดไม่เหลือนิสัยรักการให้ทานนี้มีเอื้อเฟื้อจุนเจือสั่งสมมานับภพชาติไม่ถ้วนจนกระทั่งมาในภพชาตินี้บังเกิดมีมาเป็นนักให้บรรลุโลกตั้งแต่วันแรกที่ประสูติเป็นทารกไปจนตกตลอดพระชนชีการสร้างทานบารมีพระโพธิสัตว์พระชาตินี้ทำนองยอมตายไม่ยอมหวงทรงบังเกิดมาเพื่อสร้างทานให้คนทั้งปวงเป็นผลพวงตั้งแต่ชาติก่อน มาชาตินี้ เวสสันดรโอรสพระเจ้าสัญชัยแม่พุทธดีในควานสีพีเมื่อประสูติขอทรัพย์แม่เพื่อทานทันทีครั้นเจริญไว้ได้สืบทอดราชสมบัติจากพระราชบิดา พระเวสสันดรทรงสั่งตั้งโรงทานทั่วพระราชสถานบริจาคทุกคราสละทรัพย์อกแสนกหาปณะเพื่อทานทุกวันไป วันหนึ่งทรงพระราชทานช้างเผือกเชือกมงคลปัจจัยนาคให้แก่ปุโรหิตแคว้นกลิงครัฐเพื่อปัดเป่าแก้ปัญหาภัยล้องในแคว้นนั้นช้างปัจจัยนาคุกนี้มีอานุภาพมากมักบันดาลให้ฝนตกบริบูรณ์ ข้าวปลาอาหารชาวสีพีไม่พอใจที่ได้ทรงพระราชทานจนถึงวันพระราชบิดาเนรเทศเวสสันดรออกจากเมืองพระเวสสันดรขอโอกาสบริจาคอีกครั้งก่อนเดินทางทรงกระทำสัตตสดกมมหาทานเป็นการให้ทานเจ็ดชนิดชนิดละเจ็ดร้อยแก่ชาวเมืองไม่น้อยไม่ละล้นวันรุ่งขึ้นพามัตสีชาลีกันหาเดินทางเข้าสู่ป่าเขาวงกต ระหว่างทางทรงบริจาคสิ่งของทั้งหมดแม้แต่รนพระที่นั่งที่ทรงมาด้วยความช่วยเหลือของพระยาเจตราชแทนเจตรัฐทำให้เดินทางถึงป่าและได้ครองเพศนักบวชอยู่ในพนาจนต่อมา ได้ถึงครามหาทาน พระราชทานชาลีและกันหา แก่พราหมณ์ชราชูชกให้เป็นทานทานนางมัทรีให้ท้าวสกตที่แปลงร่างเป็นพระมนันเพื่อมุ่งมั่นจะบรรลุสัพพัญญุตญาณซึ่งเป็นการยอมเสียสละโดยละความสุขส่วนตัวเพื่อมนุษย์ทั้งหลายผลความดีที่ปรากฏในบั้นปลาย เทวดาดลใจให้ชูชกลงทางพระเจ้าสัญชัยไทยตัวพระนัดดาไว้แคว้นกะลิงครำสองช้างปัจจัยนาคมาคืนให้สีพี่เริ่มระลึกถึงในความดีพระเวสสันดรพระเจ้าสัญชัยทรงรับสั่งจัดขบวนอิสริยยศไปยังเขาวงกตเพื่ออัญเชิญพระเวสสันดรกลับมาให้สมพระยอดข้าราชบริพารต่างหมดสติล้มลงในความรู้สึกตื้นตันใจจนกระทั่งโดนฝนโบกขรพรรษาที่เท้าสกะทรงเนรมิตขึ้นจากนั้นทั้งหมดจึงคืนสติฟื้นพระเวสสันดรคืนสีพีปกครองบ้านเมืองด้วยความผาสุก จนตลอด พระชน